โชคไม่ดีเลย โชคไม่เข้าข้างเลย คุณเชื่อเรื่องนี้ไหมคะ วันนี้นะคะ พินมีเรื่องเล่าจากหนังสือเล่มหนึ่งที่พินไปอ่านมา หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า Good Luck นะคะ เป็นเรื่องของผู้ชายสองคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆละ แล้วมาเจอกันอีกทีนึงตอนที่เขาอายุ 64 ปี คนนึงนะคะ มีชื่อว่าเดวิด เป็นคนที่เชื่อว่าโชคดีเป็นเรื่องของชะตา เป็นเรื่องที่ถูกกำหนดมาแล้ว อีกคนนึงชื่อว่าวิกเตอร์ เป็นคนที่เชื่อว่าโชคดีเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ โดยที่วิกเตอร์ได้อธิบายเรื่องของโชคดีเนี่ยผ่านนิทานเรื่องหนึ่ง นิทานเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องของอัศวินสองคนที่พากันออกไปหาต้น clover วิเศษ4ใบ ที่เชื่อว่าถ้าใครได้ครอบครองจะมีโชค และในเรื่องนี้นะคะ มีข้อคิดเด่นๆอยู่10ข้อด้วยกัน ข้อที่1เขาได้กล่าวไว้ว่าโชคนั้นอยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะเราไม่ได้สร้างเอง แต่โชคดีจะอยู่กับเราได้นาน ถ้าเราเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาเอง ข้อที่2 คนที่อยากมีโชคนั้นมีมาก แต่คนที่จะลงมือไขว่คว้ามีน้อย ข้อที่3 ถ้าตอนนี้นะคะ เรายังไม่มีโชคดีมาเยือน อาจจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมหรือสภาวะแวดล้อมเดิมๆ เราลองสร้างสภาวะแวดล้อมใหม่ๆ หรือไปอยู่ในที่ใหม่ๆดู โชคดีนั้นอาจจะมาเยือนเราก็ได้ ข้อที่4 การสร้างสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสม หมายถึงว่าคนอื่นต้องได้ประโยชน์ด้วย มันจะนำพาโชคดีนั้นมาให้กับเรา ข้อที่ 5 การเตรียมสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสม ให้เริ่มลงมือตั้งแต่วันนี้ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะถ้าหากว่าเราผัดวันประกันพรุ่ง บางทีโชคดีนั้นอาจจะไม่มาเยือนเราเลยก็ได้ ข้อที่ 6 บางครั้งเราก็มั่นใจว่าสภาวะแวดล้อมนั้นเหมาะสมแล้ว แต่โชคดียังไม่มาเยือนเรา อาจจะเป็นเพราะว่ามันขาดสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่สามารถจะมองข้ามได้เลย ข้อที่ 7 คนที่เชื่อแต่เรื่องโชค จะมองว่าการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสมเป็นเรื่องไร้สาระ แต่คนที่ลงมือสร้างสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสม จะไม่กังวลเรื่องโชคเลย ข้อที่ 8 ไม่มีใครขายโชคดีได้ โชคดีนั้นไม่มีขาย อย่าไปหลงเชื่อคนที่มาขายโชคให้กับคุณ ข้อที่ 9 เมื่อเราสร้างสภาวะเหมาะสมให้ครบทุกประการแล้ว จงอดทนรอและจงมีความเชื่อมั่น ข้อที่ 10 การสร้างโชคดีนั้นก็คือการสร้างสภาวะที่เหมาะสม เพื่อเตรียมพร้อมให้กับโอกาส และโอกาสนั้นไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่โอกาสนั้นมีอยู่ตลอด ถ้าหากว่าเราเตรียมความพร้อมที่เหมาะสม โอกาสนั้นจะกลายเป็นโชคดีทันที สรุปก็คือการสร้างโชคดีก็คือการสร้างสภาวะให้เหมาะสมกับโอกาสนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองไปหาหนังสือที่ชื่อว่า Good Luck มาอ่านดูนะคะ